เอาละครับผมตะโกนทำไมวะเนี่ย <laughs> เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับผมอยู่ผม
เราอัดไหม
MTR เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมเล่น Minecraft ในมินิเกมชื่อว่า Murder หรือฆาตกรเอาตูดกันนั่นเองครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับผม แล้วก็คุณเฟียสเหมือนเดิมครับผมวันนี้เข้าไหนแล้ว
สวัสดีครับ
โอเคครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมในด่านแรกนะครับเป็นด่านของ Hypixel World ครับแบบใหม่นี้เลยก็เป็นอะไรที่แจ่มแมวจริงแล้วคุณเฟียสไปไหนครับเนี่ย Where are you โอ้
ตรงกลางครับตรงกลาง
โอเคโอเคโอเคเจอกันตรงที่มึงบอกอ่ะนี่ไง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 โอเคไปแล้วแอบแล้วแอะ <laughs> เอ้ยเนียนนะเว้ยใช่ปะเนียนปะเฟียสลองไปดูดิก็เนียนนะเว้ยเดี๋ยวทำทำให้มันตรงๆก่อนผมขอแอบเนียนๆอย่างนี้แล้วกันนะ
เนียนมากเนียนมาก หาก่อนเพราะว่าฆาตกรโดน nerf เจอแล้วสีเขียว
เออ สีเขียวมึงใช่ไหมใบไม้
ไม่ใช่
เฮ้ยธนู drop
อยู่ตรงกลางเลย
ธนู drop ท่านผู้ชมธนู drop แล้วเฮ้ยเฮ้ยโห
ไอ้ธนูดอกตรงกลาง
ฆาตกรไอตาเขียวปะเนี่ย
เออ
โอ้โหว่าแล้วทำไมมันตีโหดจังวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั่นไงผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นดาบโอ้ดูช
ไม่ใช่ตาเขียวดิไอเกมเมอร์คิงดีดี
เฮ้ย ไอ ไออะไรไม่รู้ที่มันแบบมีไอตรงเหมือนเป็นหวีอะสีเขียวอะใช่ไหม
เด็กแรปอะเด็กแรปอะ
อ๋อเด็กแลบ <laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะคนนี้โอ้ผมชนะ <laughs> โอ้ไปอีกตาหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมโอ้โหอะไรอุตส่าห์แบบชิวๆเลยเนี่ยหาเอ้ย
เป็นดานเป็นดาน
โอเค โอเคครับผมในด่านที่สองของ map Hypixel World นะครับผมก็เดี๋ยวผมไปที่เดิมดีกว่านะ ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยเลยเอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีไอ้เฟียสเฟียสตามมาตามมา follow me man ไปที่เดิมดีกว่า
พาไปเล่นรถไฟเถอะ
ที่เดิมไม่เอาไม่รถไฟผมขอแอบตรงที่เดิมก่อนละกันนะมันได้ผลเว้ยมันได้ผล อืมมึงมาดิมึงมากูดิเออโคตรเฟี้ยวทำทำทำหน้าตรงๆอ่ะเห็นไหมแบบเรามอง
มีคนไทยด้วย
มีคนไทยอ่ะหวัดดีครับ YouTube เออว่ะเอ้ยหวัดดีมีคนหวัดดีกับผมด้วยเขินจังเลยเออคนนี้ป่ะคนนี้ป่ะเนี่ยอุดุดเขามองไม่เห็นเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นเลย <laughs> เอ้ยมองเห็นหรือมองไม่เห็นเนี่ยไอ้ห่านมองเห็นเฟียสเฟียสเฟียสมันมองเห็นเฟียสอุ้ยเฟียสหลุดเหรอเอ้าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเล่นก่อนแล้วกันนะโอ้ยตกใจเลยโอ้ใจเย็นนะเพื่อนอุ้ยเขาเห็นผม
เราหลุด เออ
<laughs> ใจเย็นๆดิเพื่อนไปแล้วห่าเอ้ยอย่ามามองผมสิโอ้โหไอ้ห่ำผมไปแล้วอุ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะอะไรเนี่ย Volcano Run คืออะไรวะอ๋อเป็นรถไฟเหรอได้รถไฟเป็นรถไฟภูเขาเหรอใช่ไหมเดี๋ยวขอนั่งไปหน่อยดิโอ้โหเสียงเสียงมาแต่ไกลท่านผู้ชมโอ้โหเสียงมาแต่ไกลเปิดแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้เออใช้ได้ดูเสียง <laughs> โอ้ธนู drop ตายละ <laughs> โอ้แล้วจะพาเราไปไหนเนี่ยรถไฟเนี่ยอ๋อแค่นี้เหรออ๋อพามาส่งถึงนี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้าง โอเคมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วออกมาเจออะไรไหมนะไม่ใช่ว่าออกไปแล้วเจอฆาตกรชิบหายนะเฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยศพนอนตายวัดโอ้โห เดี๋ยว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 ใครเป็นวะใจเย็นนะเริ่มไม่ไว้ใจแล้วโอ้โหไม่กล้าออกไปไหนเลยโอเคขอเก็บธนูเก็บทองก่อนเดี๋ยวมันไม่มีใช้ไงโอเคไปเราตาตาลุยหาทองกันดีกว่าท่านผู้ชมแถวนี้ไม่น่ามีละเราไปตรงกลางได้ไหมเอ้ยแดงไปนั่นน่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เราไม่ใช่นะเพื่อนเราไม่ใช่เรา friendly เฮ้ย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 ไอ้เขียวนี่น่าสงสัยนะครับเนี่ยคนเนี้ยมันอะไรผมกลัวมันชักโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ใครใครไอ้แดงปะเนี่ยไอ้แดงปะเนี่ยโอ้ยอย่านะอย่านะอย่าอย่าโอ้จีเจเอาไอ้นี่เป็นนี่ว่าโอ้โห ตาหน้าตาเลยไอ้ robot เนี่ยโอ้โหชุด bedrock โอ้ชุดโคตรเท่เลยอะไรวะมันชื่ออะไรวะเนี่ยหน้าคุณๆนะ Transformer ปะวะโอเคไปเล่นเกมต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม โอ้โหคราวนี้ครับผมเป็น innocent เหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชมแต่ด่านนี้มันมีข้อพิเศษคือมันมียาลึกลับปริศนาอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมนะครับเราสามารถเอาทองไปนี่ครับก็จะได้ยาออกมามันจะ drop ยาออกมาให้หนึ่งขวดเป็น random ยานะครับ mystery poison โอเคเข้าไปแล้วเป็นนี่โอ้โหได้ได้ wind walk ว่ะไอ้ห่ารู้แล้วใครเป็นเฟียสเฟียสรู้แล้วใครเป็นไอ้ไอเนี่ยไอหน้าโอ้ย ไอที่มันเป็นสีฟ้าตัวฟ้าไอตัวฟ้าเป็นที่มันมีเขาเรียกเออฟ้ามันมีผมยาวๆสีฟ้าระวังนะเว้ยเมื่อกี้กูเห็นกับใจเลยกูกินยา
ฟ้าฟ้าเหรอ โอเคได้
wind walk ทีนี่รู้เรื่องเลยใช่ไหม <laughs> โอ้โห โอเคเอายาก่อนขอยาก่อนฮึบฮึบมาเร็วมาเร็วโอเคกินก่อนกินก่อนกินก่อนได้อะไร ได้ยาไบเนต <laughs> โอ้ยก็
นั่นแหละโชคร้ายอันนั้นคือโชคร้าย
ใช่เหรอนี่คือโชคร้ายเหรอ
เฮ้ยเจอคนมีดาบไบเนต
โอ้ ไอ้น่าไอไอไอลิโค วี สองเป็นเชื่อผม
เออ
ไบเนต poison กินไปโอ้
เจอแล้ว
ไอห่าได้ไบเนตสองรอบติดต่อกันโอ้โห dude ใจเย็นนะเพื่อน
โอ๊ยสโลเนต
โอ้โหกอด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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
โอ้ ไปเร็วไปเร็วเก้า
กูกูเสียวโอ้หวัดดีหวัดดีเฟียสมาเร็วมาเร็ว come on come on dude เออใจเย็นนะเพื่อนเอออย่าฆ่าเรา
เก้ามันอยู่ฝั่งนู้น
ไหนไหนวะ
โอ้โหได้สโลอีกแล้ว
โอ้โห slowness อีกแล้วเหรอเพื่อนโอเคผมขอนี่ก่อนเก็บทองแล้วก็เอาไปใส่ในยา mystery โอ้โหกอดได้อะไรวะเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตายเหรออุ้ยเห็นแล้วมันผ่านผมไปเมื่อกี้โอ้อันนี้อันนี้คือยี่สิบวิฆาตกรตีเราไม่ได้เยี่ยมโอเคผมควรต้องหาธนูแล้วว่ะงั้นเราอยู่ไม่ได้นะเอาหาธนูดีกว่าท่านผู้ชมโอเคไปไปเก็บธนูตรงนี้ไม่น่ามีทอง
ตายดิ
drop มั้งมีปะไม่น่ามี drop ว่ะโอ้โหไม่ drop ด้วยโอเค เฮ้ย <laughs> ท่านผู้ชมดูครับดูไอ้เฟียส <laughs> นอนไอ้เฟียสมึงดูศพมึงดิเฟียส
นอนเลยอะ
เฟียสมึงดูศพมึงดิ <laughs> ไปแอบในบันไดเฉยเลยใช่ไหมโอ้ยโอ้ยเห็นผมเห็นผมเห็นแล้วเมื่อกี้มันกระโดดขึ้นไปตรงไอ้ bookshelf ตรงนี้เมื่อกี้ท่านผู้ชม เออบอกว่าจะคงจะไม่มาหาเรานะเพื่อนรักโอเคเก็บทองก่อนโอเคตรงนี้มีทองครับแปดแล้วอีกสองก้อนอยู่ไหนครับอู้ธนู drop bow drop แล้วโท drop แล้วท่านผู้ชมยังไงผมเจอมาแล้วโอ้ย
เฮ้ยก้าวระวังมันเจอ
เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ เอาปะล่ะเอาไหมล่ะจบชุดช่วยดันเออ จี จี easy เย้ชนะเว้ยโอเคชนะว่ะธรรมดาว่ะเฟียสโอ้โห easy ว่ะ
สุดยอดเลยครับ อืม
เดี๋ยวผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเป็นนักสืบว่าผมนักสืบจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมกูเพิ่งรู้เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่โคตรแจ่มแมวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มึงเป็นปะเนี่ยไอ้หนุ่มก็ไม่ใช่นะไม่คือนะใส่หน้ากากอย่างเงี้ยต้องให้เปิดหน้ากากไหมครับคุณหน้ากากฆาตกรถอดหน้ากากครับ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเก็บทองเก็บทองแลกยา
เอาแลกยาก่อนแลกยาก่อนเฮ้ยมีคนใช้แล้วมันใช้ต่อเนื่องไม่ได้อะ โอเคได้ละอันนี้ได้ยาอะไรล่ะ Mystery Poison ว่ะอะไรน่ะโอ้โหยัง Invisibility เอาเรื่องว่ะยา Wind Walk
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
อุ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะโอ้โหใครใครมันตบรัวๆเลยวะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะคุณไมค์ครับผมโอ้ยไอไอเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วมึงตายมึงตาย
ใครเป็น โอ้โห
โอ้โหโชคดีมียา Wind Walk เนาะชิวๆยา Wind Walk ช่วยชีวิตนี่ว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผมไปตาต่อไปดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เป็น Detective นะท่านผู้ชมเนี่ยครับรอรอมันปล่อยธนูออกมาก่อนคุณเฟียสเป็นเป็นไหนครับตายแล้ว innocent น่ะคุณเป็น innocent ป่ะเนี่ยฮะ โอเคเขาไม่ตอบผมอีกแล้ว
ไม่ได้เป็นครับ ใจเย็นเลยครับใจเย็น
เขาเป็นอะไร <laughs> คุณเป็นอะไรครับผมตานี้โอ้โหกูมึงเงียบอย่างงี้ว่ามึงใช่แล้วว่ะฮะมึงอย่า
ใจเย็นใจเย็น
มึงอย่าอย่าเพิ่งมาเอากูโอ้ยอย่า
ไม่ได้เป็น
โอ้อย่านะอย่าให้รู้นะเป็นไปละเพราะว่าต้องมีคนเป็นแน่เลยเราเชื่อใจกันได้ใช่ไหมไหนลองเลื่อนสล็อตให้ดูหน่อย <laughs> นี่นี่นี่อ้าวอ้าวโอ้กูว่าอะไรห่ามึงเอ้ย
ยา
บักคักเอ้ย บักคักอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณจะเอาผมใช่ไหมผมผมนี่ไร้ตัวตน
มันสามวิเลยเหรอเนี่ย
สามวิเหรอไอ้ด่ามานะ
เออกว่าจะปาดาบ
โอ้โห เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงฆ่ารัวขาดนั้นเหรอเฟียส <laughs> ให้มึงโหดจังวะเพื่อนดูดิโหนั่นมันแก๊งรถไฟนี่หว่าสนุกเลยไหมล่ะมึง โหเล่นกันโคตรมันเลยหมีบูอิสโมเดอร์มีคนเอ่ยปากแล้วว่ะ
เอิ่ม
<laughs> เฮ้ย
วิธีดักก็คือดักสถานีต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจีเจเอ้ยไม่โดน what the fuck
เอิ่ม
<laughs> no please don't kill me bro เฮ้ยเฮ้ย เอาปะล่ะคุณจะเอาผมไหม
เอ้ยสถานีต่อไปหาก่อนหนึ่ง
อืมผมผมผมยิงคุณเลยนะเฮ้ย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 ต่างคนต่างหนีใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าน่ะบ้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 หืมอือหือหมานะจริงมาคุณหมีภูแวแวเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่โดนเฮ้ย
ป้า
เอาให้กูยิงไม่โดนวะเมื่อกี้มันทะลุตัวมึงไปอ่ะฮ่าในตานี้นะครับผมว่าผมคงได้เป็นอืม innocent สุดจิมจิมเลยโอ้โห innocent ว่ะเฟียสตานี้อยู่ไหนขอเปิดยาก่อนแล้วกันปึ๊บ
ผมหาทองก่อนครับแป๊บนึง
โอเค โอ้ได้ได้ยาว่ะยา Mystery Potion อึ๊บ
เฮ้ย
อู้
ตก
โอ้โห อู้ยาดีโคตรดีนะผู้ชมโคตรดีโคตรดีเออ
เมื่อกี้เห็นไม้กินยาแล้วล่องหนมา
อะไรนะ
เห็นไม้กินยาแล้วล่องหน
ใช่เปล่าใช่เปล่า ไม่น่ามีนะ หวัดดีหวัดดีอุ้ยโบดับ เฮ้ยเก็บโบดิเพื่อนมาเก็บโบเลยโบดับ โบดับโบดับ อุ้ยไอ้ตีไม่โดนไอ้ตีไม่โดนโอเคเฮ้ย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 
โอ้ผมเห็นผมเห็นแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมเห็นแล้วครับ
ชาร์จกูชาร์จแล้วปุ๊บสุ่มยิงสุ่มยิงโดนไหมไม่โดนว่ะโอ้โหเอ้ยบักคักโอเค อยู่ไหนกันแล้วนะว้า <laughs> นี่ไงล่ะทำซ่า
ไม่น่าถือธนูเล่นเลย
ทำซ่าทำซ่าไม่ยอมยิงออกมาไงยิงออกมาป่านนี้ก็ชนะแล้ว เอ้ยอือหือฮะบักคัดเหลือสามเหลือสองเหลือกี่คนเหลือสามคนเหลือสองคนอยู่ไหนแล้วนะอยากรู้จริงๆเลย คุณไปอยู่ไหนกันนะ ฮะฮัลโหลซาร่ามียาให้กินไหมฮะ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 หวัดดีหวัดดีเปิดทำไมล่ะเปิดทำไมเปิดทำไมโอ้โหโอเคขอกินยาเลยแล้วกันนะ มาแล้วได้ยาอะไรครับอันนี้ปึ๊บยา speed โคตรแจ่มแมวแจ่มโบะแจ่มโบะโอเคเฟียสบอกบอกตำแหน่งนี้เขาอยู่ไหน บอกตำแหน่งให้ผมได้ไหม
ผมกดผิดกดออกห้องครับ
อ้าว what the hell โอเค ผมหาเองก็ได้ผมไม่แคร์เฮ้ยผมว่าผมเจอว่ะใช่ไหมน่าอยู่แถวนี้โอเค วัดเด้เค้กอืม จี จี easy โอ้โห ชนะท่านผู้ชมโคตรเท่ครับผมไม่ไงล่ะตานี้เยี่ยมไปเลยครับท่านผู้ชมไปตาหนึ่งละกันชิวๆไป
งอ
โอเคครับผมในตานี้ครับเราเป็น innocent นะครับคุณเฟียสเป็นอะไรหวังคุณจะไม่โกหกผมนะ
อีโน
โอเคไปเราเก็บน่าจะโอเคก็โอ้ยสีแดงใจเย็นนะโอเคเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้เขาเก็บทองไม่น่าใช่หรอกน่าจะไม่ใช่ฆาตกรฆาตกรน่าจะมีแต่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชัวร์โอเคผมขอเลยแล้วกันนะ เฮ้ยโอเคเราได้ยาแล้วโอ้ฆาตกรทำงานในเฟียสฆาตกรทำงานโอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้
ใครเป็นอะ
no ไม่รู้ดิ I don't know I don't know
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไปแล้วกูกินแล้วได้ยาอะไรโอ้ยาล่องหนว่ะไอ้หำของจริงยาล่องหนของจริงโอเคเอาไปผมก็เดินไปเลยก็ได้ยามาเยี่ยม ผมเอ้ยเอ้ยเฟียสเวลาเราเป็นยาอะไรอยู่เงี้ยแล้วเราแล้วเรากินเขาเรียกว่าอะไรวะเรา
มันจะกินซ้ำไม่ได้
เออ ใช่เหรอไทยกูได้ยาซ้ำเนี่ย
เอิ่ม
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่กินแบบ
เนี่ยแล้วกูก็ล่องหนได้ต่อเนื่องเนี่ย มันเหมือนมันมันเป็นอะไรวะแบบเวลาเราสุ่มแล้วมันจะได้แบบของที่เราเป็น ability นั้นอยู่อะ ได้แค่สองซ้ำสองรอบมั้ง
อ๋อ แต่มันกดไอ้นี่ไม่ได้ไอ้กดดื่มอีกไม่ได้ไง
เหรอกูดื่มได้เนี่ย
ใช่ เออ
เนี่ยก็ล่องหนอยู่ โอเคแล้วก็กินกินต่อกินต่อท่านผู้ชม
แต่มันจะได้สปีดไอ้อื่นไม่ได้
อึ๊บโอ้โหอันนี้ได้ยา distance นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือยาที่ฆาตกร
ไอ้สีขาวเป็นอะสีขาวเป็น
ไม่สามารถฆ่าเราได้ไหนใช่เหรอ
เออ
ไหน
มันเนียน
อืมขาวไหนวะ
อันเราตายเลย
ขาวไหนวะผมขาวเหรอ
สกินขาวๆจั่วเลย
ผมขาวเหรอไม่ใช่ผู้หญิงไหมใช่ผู้หญิงไหม
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยผู้หญิงเหรอคนนี้เหรอ
ใช่
คนนี้เหรอ
แบบตัวขาวจั่วๆเลยอะ
ไหนวะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ ไม่ใช่ไอ้นี่
ไหนวะโอ้โอ้ I see him I see him no please เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนอย่าอย่าฆ่าผมเลยผมเป็นคนดีผมจะทำทุกอย่างเพื่อพี่เฮ้ยเอ้ยเอาดีเออชนะเย่โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยไลค์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกด
ตามก้าวแล้ว มันตกแล้วมันตกมันตกเรียบร้อยจีจี
subscribe ช่องของคุณเฟียสด้วยครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม